อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่
ไอ ที Today สนับสนุนโดย อาซากิ การบินไทย
กลับมาสู่รายการบ้านพระรามสี่นะคะในช่วงนี้แน่นอนว่าเป็นช่วง ไอ ที Today อย่างที่พี่อาร์มเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่า
ครับ อ่า
ได้มีการรับบริจาคหลายๆช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินตามธนาคารต่างๆหรือแม้แต่การโหลดสติกเกอร์ไลน์พี่อาร์มก็พูดเมื่อสักครู่ก็มีเปิดให้โหลดกันอืม
อืม อืม ถูกต้องแต่ย้ำเลยนะ ว่าต้องเลือกที่คุณไว้ใจได้เชื่อใจได้
ใช่เช็คข้อมูลได้ถูกต้องก่อน
อ่ะถ้าจะง่ายหน่อยก็อย่างเช่นทางครอบครัวข่าวสามนะครับร่วมมือกับองค์การอาหารโลกนะครับกับทางธนาคารกรุงเทพทั่วประเทศอันนี้ไม่เสียค่าโอนเงินเลยด้วยนะฮะไปติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขานะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะมากันที่เรื่องแรกก่อนที่จะไปโหลดสติกเกอร์คือได้ทั้งสติกเกอร์มา
อืม ใช่
แล้วก็ได้ทำบุญด้วย
ใช่แล้ว
ถ้าจะตามหาคนหายครับวิธีการ
อืม
Google เขาเปิดให้บริการครับ Google นะครับเปิดเว็บนะครับในการตามหาคนหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะครับครั้งล่าสุดที่เนปาลที่เมื่อเกิดขึ้น ห้า วันที่ผ่านมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใจกลางของจุดที่เกิดแผ่นดินไหวนั้น
ค่ะ อืม
ผู้หรือว่านักกู้ภัยยังไม่สามารถเข้าถึงได้นะฮะ
ใช่แล้วด้วยพื้นที่เนอะที่ไม่ได้เอื้อต่ออาที่จะเข้าไปค้นหาสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือแม้แต่ผู้ที่เสียชีวิตนั่นเอง
ครับ ครับผม ใช่ครับ ขณะนี้นะครับยอดการตามหานะครับผู้ที่สูญหายกำลังเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นครับทาง Google ก็เลยได้มีการเปิดให้คุณสามารถเข้าไปใช้
อืม
Google นะครับในการ Search แล้วก็เป็นการระบุว่าบุคคลที่หายสาบสูญในเหตุการณ์ดังกล่าวที่คาดว่าจะเป็นผู้ที่เรารู้จักนะครับไปพิมพ์เอาไว้ได้เลยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว ซึ่งก็มีสองปุ่มด้วยกันที่ให้เราเลือกก็คือปุ่มแรกเนี่ยเป็นปุ่มแจ้งรายละเอียดผู้สูญหายก็คือให้ญาติเพื่อนหรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยไปตามหาคนที่หายโดยเข้าไปขอความช่วยเหลือกับอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยที่อยู่ข้างกันมีไว้สำหรับใครก็ตามที่เห็นเบาะแสหรือหาผู้สูญหายพบก็ให้เข้าไปกรอก
ครับ อ่า อืม ครับ
อืม
คือหรือว่าเราเจอใครแต่ว่าเขาเนี่ยจะยังอยู่ในช่วงที่ภาวะตกใจแล้วบางคนเนี่ยนะครับเวลาที่เกิดเหตุดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยบางทีเนี่ยความทรงจำในเสี้ยว
ค่ะ
วันหรือสองวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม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  ค่ะ
มันจะยัง ถูกลืมอยู่ก็คือยังรื้อฟื้นขึ้นมาไม่ได้นะฮะก็เราก็สามารถที่จะช่วยเขาในการเข้ามาแชร์กันนะครับเบื้องต้นจริงๆแล้วเป็นไอเดียตั้งแต่เมื่อสมัยตอนที่เกิดเหตุการณ์ครั้งใหญ่ในเฮตินะครับล่าสุดนี้ก็นำมาใช้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฝากถึงนะครับผู้ที่คาดว่านะครับบุคคลที่เรารู้จักจะเดินทางไปที่เนปาลในช่วงห้าวันที่แล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็สูญหายไปนะครับล่าสุดนี้ครับมีผู้ลงทะเบียนเข้าใช้นะครับจากเมื่อเช้านี้นะฮะ
ค่ะ
ประมาณ สามห พันเก้าร้อย กว่ากรณี
อืม
นะครับแล้วก็จำนวนนั้นก็น่าจะเพิ่มสูงขึ้นทุกนาทีครับขณะเดียวกันก็ยังเฝ้าให้กำลังใจนะครับว่า
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
อยากให้พบผู้ที่สูญหายทุกคนนะครับแล้วก็
อืม
รอดด้วยนะอยากให้รอดจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับครอบครัวผู้ที่สูญหายด้วยนะ
ๆอ่ะ ครับผมรวมถึงนะครับทาง
ค่ะ
Google Google นะครับได้มีการเปิดบริการข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอสนะครับในการค้นหาคนหายด้วยนะครับ
อืม
สามารถนะครับ search นะครับตามด้วยชื่อของผู้สูญหายนะครับแล้วก็ส่งไปที่หมายเลขนะครับขออนุญาตนะฮะเก้าหนึ่งคือรหัส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเราเนี่ยก็ต้องบวก
รหัสนำหน้าเนอะค่ะ
บวกเก้าหนึ่งนะฮะตามด้วยหมายเลขคือ เก้าเจ็ดเจ็ดสาม สาม ศูนย์ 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 ศูนย์
ศูนย์ห้าตัว
จำง่ายๆเก้าหนึ่งคือรหัสนะครับแล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดสามสาม
อ่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ตามด้วยศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์
ใช่ศูนย์อีกห้าตัว
ห้าตัวนะครับ
ค่ะ
อ่ะก็ฝากเอาไว้ครับจะได้ช่วยกันส่งต่อกัน
ใช่แล้วค่ะ มาถึงเหตุนี้เราก็มีความช่วยเหลือต่างๆ
อืม
ทาง ไลน์ เองก็ได้มีสติกเกอร์ออกมาที่จะให้สำหรับแฟนๆที่เล่น ไลน์ อยู่แล้วเนอะนอกจากที่จะโหลดสติกเกอร์ในการแสดงความรู้สึกต่างๆ
ครับ อ่า
โหลดแล้วยังได้ร่วมทำบุญด้วยกับสติกเกอร์
ครับ
ไลน์ ชุดพิเศษที่ชื่อว่า Pray for Nepal นั่นเองค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับซึ่งรายได้ก็จะนำนะครับไปบริจาคกับผู้ประสบภัยนะครับแผ่นดินไหวในเนปาลนี่แหละครับนี่คือเจ้าสติกเกอร์ดังกล่าว
ค่ะ
ก็จะมีเจ้าบราวน์กับโคนี่
อืม ใช่ มีให้เลือก แปด ลายด้วยกันนะคะ
โอ
ซึ่งสามารถ้ร่วมดาวน์โหลดกันได้แล้วได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นั่นเอง
อ่ะราคาก็ห้าสิบเหรียญก็ประมาณสามสิบบาท
ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นภาพสติกเกอร์ซึ่งพอเข้าไปดูแล้วเนี่ยมันก็ดูออกหวานๆนะ
ใช
เหมือนกับเป็นรูปหัวใจการส่งต่อความรักความห่วงใยเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอ่ะ
่ เป็นการให้กำลังใจกัน ค่ะ
มากันที่นะครับเรื่องราวของนวัตกรรมกันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเคยมองว่า
ค่ะ อืม
บางสิ่งเนี่ยคิดค้นขึ้นมาทำไมแต่ว่าพอคิดขึ้นได้แล้วเนี่ยมันทำให้อีกหลายๆสิ่งก้าวกระโดดเลยนะ
อืม โอ้ดีเลย
ยกตัวอย่างเช่นนะฮะในสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เครื่องบินบินนะครับน้ำมันหมดก็ต้องลงมาเติม
ค่ะ อืม ใช่
แต่ว่าล่าสุดนี้ครับได้มีการทดลองครับให้ใช้โดรนในการเติมน้ำมันให้กับเครื่องบินขณะที่กำลังบินอยู่ครับ
โอ้โห อย่างนี้นี่สะดวกไม่ต้องบินลงมาเติมเลยนะ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะอ้าวมาดูกันฮะนี่คือนะครับภาพนะครับของเจ้าเครื่องบินนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้บอกเลยว่าเครื่องบินนั้นมีทั้งแบบที่มีคนขับและแบบที่ไร้คนขับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่แบบตะกี้นะที่เรานำเสนอข่าวไป
ไม่ใช่แบบที่ขึ้นรถเข็นไปซ่อมนะฮะไม่ใช่นะแต่อันนี้เนี่ยเป็นการใช้โดรนนะครับในการส่งครับแล้วก็นำน้ำมันไปเติมให้
เออเออ ค่ะ อืม
โอ้ดูสิที่กลางอากาศเลยนะ
ใช่ อ๋อนี่เลยนะที่เขาจะไปเติมน้ำมัน
โอ้โห
ซึ่งต้องบอกว่าความสำเร็จในการทดสอบในครั้งนี้เนี่ยทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งเลยของกองทัพเรือ
ครับ
การที่จะถ่ายแล้วก็รับเชื้อเพลิงอัตโนมัติได้ จะช่วยเพิ่มศักยภาพและก็ความสามารถให้กับรูปแบบการบินแบบไร้คนขับในอนาคตรวมไปถึงเทคโนโลยีอากาศยานบรรทุกเชื้อเพลิงเช่นด้วยกัน
อืม ครับผม อ่าหลายคนสงสัยว่าอ้าวไม่ใช่โดรนคันเล็กๆหรือลำเล็กๆที่เอาไว้ถ่ายอย่างในช่องสามมันก่อนมีโดรนบินอยู่รัชมังคลา
ค่ะ เออ ค่ะ อ่าใช่ใช่ถ่ายมุมสูงเนาะ
อันนี้คือเป็นเครื่องบินแบบโดรนนี่แหละแต่ว่ามันลำใหญ่หน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วมันก็ต้องบรรทุกน้ำมันไปด้วยนะครับก็นำไปเติมคิดดูสิอนาคตเนี่ยนะเราสามารถบินรอบโลกได้โดยที่ไม่ต้องจอดเติมน้ำมัน
อืม อื ม
จะดีขนาดไหน
ดีจังเลยเนาะ
โอ้โห นอนทีเดียวสบายเลย
ค่ะ <laughs>
<laughs> อ่ะนะครับ จากเรื่องการทดสอบการเติมน้ำมันกลางอากาศครับ
ค่ะ
มาถึงการขนส่งทางอากาศครับ หลังที่มีการเปิดตัวว่า Amazon จะทำที่อเมริกา
อืม
จีนอาลีบาบาก็จะทำครับล่าสุดทางสวิตเซอร์แลนด์ก็เตรียมในการทดสอบโดรนส่งสินค้ากันบ้างแล้วครับ
โอ้ ค่ะ ใช่แล้วค่ะทางบริษัทโดรนนะคะ Matternet นะคะประกาศเป็นพันธมิตรกับบริษัทไปรษณีย์สวิสโพสต์และบริษัทแม่สวิสเวิลด์คาโกนั่นเองในการทดลองการส่งสินค้าด้วยอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนราวๆกลางปีนี้
ว้าว เอาละสิ
โอ้
นี่คือวิธีการสาธิตนะฮะ
ใช่
ใส่พิซซ่า
<laughs>
ใส่กล่องเข้าไป แล้วเจ้าโดรนก็จะขับพาไปบินไป
โอ้
นี่สบายเลยนะ
ใช่ เขาบอกว่ารุ่นที่ทดสอบตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นวันนะคะ ซึ่ง Matternet เนี่ยอ้างว่าขนวัตถุที่หนักถึง สิบเก้า กิโลกรัม
โอ้โห
ในการชาร์จแบตเตอรี่เพียงครั้งเดียว
นี่ถ้ามันขนได้สิบเก้ากิโล
โอ้ เยอะอยู่นะ
น้องฝ้ายคิดดูนะถ้ามันพลังมากขึ้นอีกขนได้สักหกสิบกิโล
ค่ะ โอ้
นี่จับน้องฝ้ายขนไปได้เลยนะ
<laughs> นั่นนี่ไม่ต้องเดินเลย
เออขนส่งได้เลยแต่อยู่ที่ว่ากลัวความสูงหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะถ้ามันพลาดแอกลงมานี่แย่เลยนะ
อืม และที่สำคัญเขาบอกว่าได้มีการเขียนคำสั่งขั้นสูงให้สามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ด้วย
โอ้นี่มาส่งบนคอนโดด้วย โอ้ไม่ธรรมดา
นั่นดิคะ
แล้วจ่ายเงินก็ทางเดี๋ยวนี้ก็เป็นเครดิตเนาะ
ค่ะ
โอ้ร้อนๆเลย
อืม
ไม่งั้นลองคิดดูนะน้องฝ้ายว่าเราสั่งพิซซ่านะสมมุตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่คอนโดกว่าจะมาส่งกว่าจะลงลิฟต์มาหากว่าจะรับกว่าจะอะไร
อย่างนี้ถึงห้องเลยนะ
อันนี้แบบสบายอันนี้
แต่ต้องดูห้องดีๆนิดนึงนะ
ใช่ครับอันนี้ย้อนกลับไปให้ดูของ Amazon นะครับว่า Amazon ก็ทำมาก่อนครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้กำลังเริ่ม
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์ก็บอกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไทยเราจะเริ่มเมื่อไหร่ก็ต้องฝากทางไปรษณีย์ไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะได้ส่งของถึงมือได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มากันที่ทางด้านสมาร์ทโฟนกันบ้างครับเดี๋ยวนี้เนี่ยสองซิมเนี่ยเด็กๆ
อืม ใช่ แต่ก่อนนี้บอกว่าสองซิมนี่เยอะแล้วนะ
เพราะบางคนเนี่ยไปดูหมอแมนมา
ตอนนี้ เอออ๋อจะต้องอ๋อ
ก็อยากที่จะมีอีกเบอร์มึงพ่วงมาด้วยใช่ไหมมีเบอร์งานเบอร์
อ๋อมีสองเบอร์พ่วงกันเบอร์สวย ความความรักเออ
เบอร์ส่วนตัวเบอร์งานเบอร์ครอบครัวบางคนก็เลยมี เบอร์ดวงเอาไว้เสริมดวง
อย่างนั้นเลยค่ะจะเยอะไปไหมอ่ะ แต่ว่าถ้าความต้องการเยอะขนาดนี้ตอนนี้ Acer มีแล้วที่จะรองรับสามซิมด้วยกันค่ะ
ครับผมกับ Acer สาม ซิมครับมาพร้อมกับแรมแบบแปดโอ้โหแรมแปดเลยนะ
ค่ะ ใช่ต้องบอก
อ่า
Acer เนี่ยเตรียมส่งสมาร์ทโฟนนะคะ รุ่นที่มีชื่อว่า Liquid เอ็กซ์ ทูทำตลาดในสหรัฐเป็นรุ่นแรกเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
อ่า อืม อ๋อหกสิบสี่บิตแต่ว่าแปด
ใช่
core ไม่ใช่แรมแปดกิกนะโอ
เออ ค่ะ
้
เขาบอกกล้องหน้าแล้วก็หลังเนี่ยความละเอียด
อ่ะ
สิบสาม ล้านพิกเซล
ครับ
หน้าจอนี่ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญเลย
ว้าว
รองรับ สาม ซิม
โอ้โห คุณสมบัติที่น่าสนใจก็บอกว่าเจ้าตัวนี้สามารถแจ้งเตือนผ่านเคสอัจฉริยะนะครับสำหรับเจ้า Liquid เอ็กซ์ ทู นะครับที่มีช่องด้านหน้าเห็นหน้าจอขณะเปิดเคสนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันอัดเสียงรอบตัวแล้วก็แสดงปริมาณแบตเตอรี่ขณะปิดเคสได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตัวซีรีส์ Liquid เนี่ยจริงๆแล้วออกมารุ่นล่าสุดนี้ก็สร้างความน่าสนใจให้กับผู้ที่ซื้อเหมือนกันเพราะว่าราคา
ค่ะ
Acer ราคามันจะคุ้ม
อืม
นะฮะคุ้มกับตัวคุณภาพนะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าจะมีตัวคล้ายๆกับเป็นนาฬิกานะครับเป็นกำไลข้อมืออัจฉริยะสองรุ่นมาฝากกันด้วยเป็น
ค่ะ อืม
Liquid Leaf นะครับแล้วก็ Liquid Leaf Curve ครับทำงานร่วมกันกับโทรศัพท์ด้วยฮะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถตรวจวัดค่าร่างกายขณะการออกกำลังกายนะคะ โดยรุ่น Curve เนี่ยจะมีหน้าจอแบบสัมผัสแบบโค้ง แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจด้วย
อ่า
และที่สำคัญตรวจวัดความเครียดที่อยู่ภายในด้วย
ครับ อ่าและขณะนั้นนะครับ Acer ก็ได้มีการเปิดตัวนะครับตัวโทรศัพท์ Windows นะครับเป็น Windows แปดจุดหนึ่ง นะฮะ
ค่ะ
รุ่นประหยัดครับ Liquid เอ็ม สองสองศูนย์ ครับแล้วก็เปิดตัวในอเมริการาคาน่าสนใจมากฮะ
อืม
เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์
ค่ะ
สองพันหกร้อย บาทเองนะฮะแล้วก็จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกครับที่อัปเกรดเป็น
โอ้โห
Windows สิบ ได้อีกด้วย
ใช่ แต่ว่าตัวสมาร์ทโฟนตัว Android สาม SIM Liquid เอ็กซ์ ทู เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยราคาออกมา
โอ้โหเวลาโทรออกนี่ก็คงลำบากนะ
ก็ต้องก็ต้องเลือกดีๆนะว่าจะใช้ซิมไหน
โทรซิมไหนดีนะ เอออ่ะแล้วแต่แล้วแต่นะฮะแต่ว่าให้รู้ด้วยนะว่ามีซิมมีอีกเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณแฟนมารู้อีกทีหลัง
เออ อันนี้เป็นเรื่องเลยนะ
ว่าแบบอุ้ยมีอีกเบอร์หนึ่งเหรอมีเครื่องหนึ่งเหรอ
เออ ไม่รู้มาก่อน
อาจจะรู้เช้าเลิกเย็นเลยนะ
เอออันตราย
โอ
อันต้ราย ไม่คุ้มนะ
อ่ะนะครับมากันที่นะครับ Google Glass ครับผม Ray-Ban นะฮะเขาบอกว่ายืนยันครับว่า
ค่ะ
Google Glass
อืม
เวอร์ชั่นใหม่ มาแน่
แน่นอนเหรอคะ
เอามาแน่ที่ว่าเนี่ยถ้า Ray-Ban ยืนยันก็แปลว่ามากับ Ray-Ban นะสิโอ้โห
อ๋ อ โอ้โห อย่างนี้จะเท่ขนาดไหนเนี่ย
นั่นแหละสิครับเจ้า Ray-Ban ครับที่มาพร้อมกับนะครับความสามารถเสมือนกับเป็น Google Glass
อืม
ที่เราอาจจะเคยมีโอกาสเห็นคุณซีใส่ในเมืองไทยนี่คุณซีคนเดียวเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ขายให้กับคนไทยแต่ให้คุณซีมาลองนะครับก็เคยเห็นสีส้มๆใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ ค่ะ อืม ใช่
นี่แหละครับความสามารถเสมือนกันนะครับกับเจ้า Google Glass ที่คุณซีใส่เลยมีอุปกรณ์แผงวงจรครับที่คุณสามารถทัชแล้วก็สั่งงานได้
ค่ะ
อย่างเห็นคุณซีก็แบบทัชปุ๊บ อ่าแล้วก็สั่งงานถ่าย
ใช่แล้ว
นะครับ
แต่ว่าทางนี้เนี่ยใช่ทางสำนักข่าว
Record
Wall Street Journal เนี่ยได้ระบุว่ายังไม่มีข้อมูลในการอาบอกว่าเวลาในการที่จะเปิดตัว Google Glass เวอร์ชันใหม่ที่แน่นอนเนี่ยมีเมื่อไหร่แต่เขาใช้คำว่า coming soon
เร็วๆนี้
อืม
อ่านี่คือตัวภาพที่จะเราคาดว่าจะเห็นอยู่ในเจ้า Ray-Ban รุ่นนี้นะครับ
อ๋อ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะ
รูปทรงสวยด้วยเนาะ
ราคาจะสูงถึงขนาดไหนเนาะแต่ดูวัยรุ่นขึ้น
นั่นน่ะสิ ค่ะ
อ่าแล้วก็ใส่ง่ายขึ้นนะครับ
ใช่แล้ว
ไม่งั้นเหมือนกับว่าใส่แล้วก็คนฝั่งตรงข้ามก็มันเหมือนกับเราไม่ได้คุยกับคนอื่นอะนะเหมือนกับเล่นอยู่คนเดียว
ค่ะ ใช
อื่ มอ้าวนะครับก็นำมาฝากกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะอีกข่าวทันไหม ไม่ทันแล้วนะครับ เอาใครที่สนใจเรื่องของ Windows สิบ จะเปิดงานเมื่อไหร่ยังไงจะให้ใช้ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวไว้ค่อยบอก
ค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตกัน
อ่ะเขาบอกได้อ่ะถ้างั้นบอกกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็
<laughs> จะได้ไม่ต้องรอเนาะ
กำลังรออยู่กับ
ค่ะ
Windows สิบ นะครับ มีรายงานว่า
ค่ะ
Windows สิบ จะเปิดตัวนะครับ ให้กับผู้ใช้งานได้เตรียมตัวในการใช้งานกันช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้
โอ้โหแน่นอนว่ารวดเร็วทันใจเลยเนาะเพราะ
Touch-free screen, ready for swiping and tapping.
ว่าต้องบอกว่าการ ติดตามผลการจัดส่งใน
The Start menu transitions to full screen, and everything feels right for tablet.
ช่วงเปิดเทอมของ นักเรียนนักศึกษาที่ล่าช้าไปถึงจนไปถึงช่วงหลังเปิดเทอมเนี่ย
And
อ่า
ก็เป็นสาเหตุที่คาดว่า Microsoft ยังไม่เปิดเผยวันที่จะ
the laptop mode, with the Windows whiteboard
อ๋อ
จำหน่าย Windows สิบ ออกมาชัดเจน
and the Start menu
ครับ
เพราะว่าต้องการรักษาภาพลักษณ์หากต้องเลื่อนวันจำหน่ายออกไป
When in tablet mode, I still get tons of great Windows
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าหลังจากที่ทาง Microsoft ได้ไปซื้อตัว
snapping the window to the side and choosing
โนเกียมาและกลายเป็น
อืม
another to go next
Microsoft Phone กันแล้ว เขาบอกว่าเขาจะ
ค่ะ
ซิงค์หรือว่าลิงก์ทุกอย่างของ
to window to a larger screen and then operate it like my regular P C.
Windows Phone นะครับตัวแท็บเล็ต พี ซี ทั้งหลาย
A favorite feature of today's Windows
เข้าด้วยกัน
โอ้โห
Phone
นี่แหละน่าสนใจ
ใช่ซึ่งถ้าหากว่า
she learns more and more about you over time,
Windows สิบเนี่ย ดึงดูดผู้ใช้ไม่ได้อย่างรวดเร็ว
understanding the interests and people you care about most.
ก็อาจจะหมายความว่า มีนัก พัฒนาสร้างแอปพลิเคชัน เพื่อ ให้ใช้งาน
That kind of help shouldn't be limited to just one device,
กับระบบปฏิบัติ การ น้อย ซึ่ง Micro
so we're bringing Cortana to
ซึ่ง Microsoft เองเนี่ยได้แก้เกมด้วยการอนุญาตให้ผู้ใช้งานทั่ว
อ่า
โลกเนี่ย
Cortana on the P C will do all the things that
ใช้ทั้ง Windows เจ็ด Windows
อ่า
Cortana does on the phone,
แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ทุก แพลตฟอร์ม
like answering
อ่า
ทั้งของจริงของปลอมเนี่ย
questions,
อ่า
อัปเกรดเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ได้ฟรีเลย
เหรอ
อืม
โอ้สบายเลยอ่ะก็นำมาฝากกันสำหรับหลายคนที่เป็น
ค่ะ
Cortana created
สาวก Windows นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคนคุ้นนะ
ใช่แล้วค่ะ อืม
ก็ใช้งานง่ายนะยิ่งได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วย
ค่ะ ใช
นะครับก็นำมาฝากกันนะครับอ่ะ
่ ค่ะ
ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนช่วงหน้ากลับมาครับวันนี้เห็นน้องเมย์แอบมาทักมาเตือนเอาไว้ ความรักเหรอ
<laughs> นั่นน่ะสิจะตรงกับพี่อาร์มหรือเปล่า
เออ เอาละสิ
ค่ะ
สักครู่หนึ่งกลับมาครับ
ค่ะ
อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่